คือจริงๆเนี่ยผมว่ามันต้องเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ อ่านหลายกระทู้แล้วมีคนว่าเยอะแล้วก็ชมเยอะนะฮะ ไหนผมอยากรู้มีใครได้ดูบ้างฮะฟุตบอล ส่วนใหญ่แฟนคลับผมอาจจะเป็นผู้หญิงไม่ค่อยสนใจฟุตบอลนะจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบดูฟุตบอลนะแต่ถ้าเป็นรายการใหญ่ๆผมจะดูนะฮะ แล้วเผอิญว่าผมก็อยู่ค่ายแกรมมี่นะครับเผอิญก็เลยได้กล่องฟรีมานะฮะ <coughs> เอ่อแต่แต่กล่องก็ไม่ได้แพงอะไรใช่ไหมครับพันกว่าบาทป่ะฮะ พันห้าในเซเว่นอ๋อ มีขายในเซเว่นด้วยนะครับแต่ไม่ให้ทรูถ่ายทอดนะฮะ ก็แต่จริงๆก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะเพราะว่าอากูเข้าไปประมูลมานะครับเราก็ต้องถ้าอยากดูเราก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะฮะ แล้วติดจานไปเนี่ยช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music หลังๆเดี๋ยวจะมีพวก นักร้องอย่างพวกผมไปออกเยอะนะครับยังไงก็ลองติดอยู่ จี เอ็ม เอ็ม Music นะครับตอนนี้ทดลองออกอากาศอยู่นะครับ ยังไงตอนนี้ใครดูบอลเบิร์นไม่ได้ก็ มีทางออกนะติดจานได้ติดหนวดกุ้งอะไรได้ดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ แต่ทางที่ดีซื้อกล่องดีกว่านะฮะสบายนะครับมีชิงโชคอะไรได้ด้วย
ขายของ โฆษณาตลอด ขายของตลอด
ฮะ อยู่อยู่ร้านอะไรนะอยู่ร้านทู คือจริงๆเราพูดเรื่องแบบอะไรเราก็
ลืมตัวลืมตัว
ก็ผมบอกแล้วผมเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
นอนน้อย
กล่องก็เอาไปขายในเซเว่นอีเลฟเว่นเลยมันก็ของทูเหมือนกันอยู่ดีอ่ะใช่ไหมฮะอืม Why True Move <laughs> เอ้ยผมก็เป็นลูกค้าอยู่นะ True Move H นะครับเร็วมากนะครับ เร็วมากหมายถึงว่าอินเทอร์เน็ตเร็วมาก ครับ เหมาะกับการที่คุณจะซื้อใช้กับ เอช ที ซี นะฮะอ่า เห็นผมเห็นเครื่องแล้วสวยมากเลยนะครับเห็นพี่ก็บอกว่าผลิตมานะครับไม่ว่าจะกี่พันเครื่องก็จะมีความ unique ที่ไม่เหมือนกันทุกเครื่องเลยนะครับ คือสีเนี่ยจะไม่มีแบบว่ามันจะมีเหลื่อมล้ำแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเนี่ยรุ่นที่วางอยู่เนี่ยนะฮะ เอ้ยอยากได้อะจะได้ฟรีไหมเนี่ย
ไม่ช่วยขายเขาจะเอาของฟรีเขาอีก
อะไรนะ เรามีเพลงอะไรเหลือที่จะร้องเห็นไหมเนี่ย หลายๆคนก็มานั่งสบายๆนะครับกินกาแฟโอวัลตินเย็นๆนะครับ ฟังเพลงกับผมแนะนำตัวอีกทีนะครับผมแหนมรณเดชนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้นะครับเวลาผมไปเล่นที่ไหนเนี่ยผมจะต้องผมเป็นคนชอบสังเกตข้างล่างไง คนข้างล่างนี่รู้หมดเลยนะใครด่าพ่อล่อแม่ผมนี่รู้หมดผมรู้หมดเลย บางคนก็จะแบบผมจะได้เห็นบ่อยมากว่า ใครวะ ใครวะใคร แหนมครับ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 ก็ยังใครอยู่ <laughs> นะเดี๋ยวร้องเพลงนี้นะครับเพลงนี้ช่วยกันร้องหน่อย สุดท้ายแล้ว ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม
ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย
จะดูแล ร้องดังๆนะเพลงนี้ของผมเอง ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ